เคยได้ยินเรื่องดอกบัวลวงตาไหมครับ เรื่องนี้มาจากมิตตวินทุชาดก สอนใจคนอยากได้ไม่รู้จักพอ ผมจะเล่าให้ฟัง กาละครั้งหนึ่ง มีชายชื่อมิตตวินทุกะ เห็นดอกบัวทองคำผุดขึ้นกลางทะเล อยากได้มาก เทวดาแปลงกายมาเตือน อย่าไปเลย นั่นนรกนะ แต่มิตตวินทุกะไม่ฟัง นรกอะไร ผมจะไปเอาดอกบัว พอไปถึงได้เจอหญิงงาม เชิญชวนให้กินดื่มสำราญ มิตตวินทุกะหลงระเริงอยู่หลายปี จนหญิงงามหายไป เหลือแต่ความทรมาน ถูกปีนต้นงิ้ว ถูกนายนิรยาบาลลงโทษ เจ็บปวดแสนสาหัส มิตตวินทุกะรำพึงรำพัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ นายนิรยาบาลตอบ เพราะเจ้าไม่ฟังคำเตือนไง สุดท้ายมิตตวินทุกะก็ต้องทนทุกข์อยู่ในนรกนั้นเอง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าโลภโมโทสัน อยากได้อะไรต้องประมาณตน ไม่เช่นนั้นอาจพบเจอกับนรกของจริงได้ครับ